จากค่าความยืดหยุ่นเมื่อสักครู่นี้เราจะมาดูต่อ ว่า ประเภทของความยืดหยุ่นมีอะไรบ้าง เช่น เส้นอุปสงค์ที่ไม่ ยืดหยุ่นสมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์ในการยืดหยุ่น คือ เส้นอุปสงค์ที่ปริมาณความต้องการซื้อไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อระดับราคาสินค้าเปลี่ยนแปลงไป ลักษณะเส้นอุปสงค์เป็นเส้นตั้งฉากกับแกน นอน แสดงถึงปริมาณสินค้าอยู่คงที่ เมื่อมีราคาสินค้าเปลี่ยนแปลงไป เช่น ความต้องการไตเทียมของผู้ป่วยโรคไตที่ปริมาณความต้องการอยู่กับที่ ในขณะที่ราคาของไตเทียมมีการเปลี่ยนแปลงได้ไม่จำกัด ค่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์เท่ากับ0 อีลาสติกเท่ากับ0 เห็นไหมฮะ จะเป็นแบบนี้แกนตั้งขนานกัน นะฮะ เส้นอุปสงค์ที่มีความยืดหยุ่นเท่ากับ0เป็นเส้นตั้งฉากกับแกนนอนหมายความว่า ไม่ว่าราคาจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ปริมาณความต้องการก็จะเท่าเดิม นะปริมาณความต้องการก็จะเท่าเดิม คือสินค้าชนิดนี้คือเป็นสินค้าที่ ไม่เป็นผลกับราคา หมายความว่า ราคาไม่เป็นผลนะไม่ว่าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงปกติถ้าราคาเพิ่มขึ้นคนจะซื้อน้อยลงถ้าราคาลดลงคนซื้อเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าสินค้าชนิดนี้ จะเป็นสินค้าที่ ราคาไม่มีผลใดๆกับการเปลี่ยนแปลงปริมาณการซื้อ ถ้าจะยกตัวอย่างใกล้เคียงที่สุดอาจจะเป็นโลงศพอ่ะเพราะว่าไม่ว่าราคาจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ย คนก็ซื้อจำนวนเดียว ถูกไหมต่อให้ เนี่ยมัน คือมันไม่ถูกมันก็ไม่ถูกเท่าที่จะเพียงแต่ว่ามันใกล้เคียงที่สุดแล้วว่าสินค้าที่ ราคาเป็นผลน้อยที่สุดแล้วกัน นะฮะคนก็จะซื้อเพียงแค่1โลงเท่านั้น มันคงไม่มีใครแบบว่าซื้อ เยอะๆไว้ช่วงเซลล์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะซื้อ ไว้เพียง1อันเท่านั้น1โลงเท่านั้นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ ต่อไป อุปสงค์ที่ไม่ยืดหยุ่นเส้นอุปสงค์ที่ความยืดหยุ่นน้อย ความยืดหยุ่นน้อย เส้นอุปสงค์ที่ยืดหยุ่นน้อยคือเส้นอุปสงค์ที่ปริมาณความต้องการซื้อสินค้าเปลี่ยนแปลงไปเป็นจำนวนเล็กน้อยเมื่อระดับราคาสินค้าเปลี่ยนแปลงไปเป็นจำนวนมาก จะตรงกันข้ามเห็นไหมฮะเส้นอุปสงค์เป็นเส้นที่ค่อนข้างชันแสดงถึงร้อยละการเปลี่ยนแปลงของปริมาณ มีค่าน้อยกว่า ร้อยละการเปลี่ยนแปลงของราคาจะได้ค่าความยืดหยุ่นมีค่ามากกว่า0และน้อยกว่า1เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังต่อไปนี้ นะฮะ ต่อไปสินค้าที่มีความยืดหยุ่นน้อยได้แก่ยารักษาโรคเห็นไหมฮะ อาหาร บุหรี่ แสดงถึงปริมาณความต้องการซื้อ ลดน้อยลงเมื่อราคาสินค้าเปลี่ยนแปลงไปมากก็เป็นประเภทอาหารสินค้าที่มีความจำเป็นอย่างเมื่อกี้ที่เราคำนวณได้ 0.43 ก็ถูกจัดอยู่ในความยืดหยุ่นประเภทน้อยด้วย ไม่ว่าราคาจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไงคนก็เปลี่ยนแปลงการซื้อนี่แหละแต่เปลี่ยนแปลงน้อย นะฮะผิดกับอันนี้ นะนี่คือความยืดหยุ่นน้อยเส้นจะค่อนข้างชันชันดูยังไงนี่ชัน ลักษณะของเส้นที่ชันให้ทุกคนนึกถึง ให้นึกถึงภูเขา ภูเขาชันก็คือภูเขาที่เกือบจะตั้งฉากนะแต่ไม่ตั้งฉากนะถ้าตั้งฉากมันจะกลายเป็นสินค้าที่ไม่มีผลต่อราคา ชันหมายถึงว่าเนี่ย ลาดเอียงอย่างเงี้ยถ้าเราเดินขึ้นภูเขาที่อย่างเงี้ยเราเดินยาก เปลี่ยนแปลงยากจำเป็นอย่างนี้ก็ได้นะเปลี่ยนแปลงยากจำไว้อย่างนี้ นะมีความเปลี่ยนแปลงยาก ต่อไป เส้นอุปสงค์ที่มีความยืดหยุ่นแบบคงที่คือเส้นอุปสงค์ที่มีลักษณะเป็นเส้นโค้งแสดงถึงร้อยละการเปลี่ยนแปลงของปริมาณ กับร้อยละการเปลี่ยนแปลงของระดับราคาสินค้า หรือมีค่าความยืดหยุ่นเท่ากับ 1 ลักษณะสินค้าอาจเป็นสินค้าอะไรก็ได้ที่มีการเปลี่ยนแปลงในปริมาณเท่ากับการเปลี่ยนแปลงของราคาเช่นถ้าราคาเพิ่มสูงขึ้นร้อยละ 10ปริมาณก็จะลดลงในสัดส่วนที่เท่ากันก็คือร้อยละ 10โดยค่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์มีค่าเท่ากับ 1 อันนี้คือสินค้าอะไรก็ได้เส้นจะมีลักษณะแบบนี้เป็นโค้งแบบนี้ คือหมายความว่าสินค้าชนิดนี้ถ้าราคาเพิ่มขึ้น1บาทคนก็จะลดปริมาณการซื้อ1หน่วยหรือเอาเปรียบเทียบเป็นร้อยละดีกว่าถ้าเกิด ราคาเพิ่มขึ้น ร้อยละ 20คนก็จะลดปริมาณการซื้อร้อยละ 20ตามเลย หรือถ้าราคาลดลงร้อยละ 30คนก็จะเพิ่มปริมาณการซื้อร้อยละ 30ตามไปด้วย แบบนี้เป็นต้นนี่เราเรียกว่า ความยืดหยุ่น สมบูรณ์ ก็คือเพิ่มในสัดส่วนที่เท่ากันสังเกตได้ยังไงดูจากเดลต้าของ P กับเดลต้าของ Q มันจะมีช่วงเห็นไหมฮะช่วง P1 กับ P2 กับ Q1 กับ Q2 เนี่ยช่องเห็นไหมฮะ ห่างที่เท่ากัน จะเป็นช่องห่างที่เท่ากัน และเมื่อมันเท่ากันแล้วเนี่ยสินค้าชนิดนี้ มันจึงสามารถบอกได้ว่าเป็นสินค้าที่มีลักษณะ การเปลี่ยนแปลงของอัตราที่เท่ากัน พอมันเท่ากันปุ๊บมันคือ จะถามว่าสินค้าอะไรในโลกนี้ที่มันมีลักษณะแบบนี้ มันคงไม่เข้าข่ายทั้งหมดแต่เอาเป็นว่าอย่างเมื่อกี้ที่สักครู่ที่ได้อ่านไปก็คือ อะไรก็ได้อะถ้ามันลดลงและเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่เท่ากัน ถ้าเราหาเจอ นะฮะในสัดส่วนที่เท่ากัน และ เส้นอุปสงค์ที่มีความยืดหยุ่นมาก คือเส้นอุปสงค์ที่มีเส้นค่อนข้างลาด แสดงถึงร้อยละการเปลี่ยนแปลง ของปริมาณมากกว่าร้อยละการเปลี่ยนแปลงของราคา จึงทำให้เส้นอุปสงค์มีค่ายืดหยุ่นมากกว่า 1เห็นไหมฮะ สินค้าที่มีความยืดหยุ่นมากจะได้แก่สินค้าฟุ่มเฟือยเช่น เสื้อผ้าราคาแพงสินค้าที่คงทนที่มีอายุการใช้งานนานเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้ารถยนต์บ้านพักอาศัย การเพิ่มขึ้นหรือลดลงเพียงเล็กน้อยทำให้ปริมาณการซื้อของผู้บริโภคลดลงมากในขณะที่การลดลงของ ราคาเพียงเล็กน้อยทำให้ปริมาณการซื้อสินค้าเพิ่มขึ้นมาก ดูรูป นะฮะนี่เมื่อกี้ชันมากใช่ไหมอันนี้ชันน้อย ในรูปนี้สังเกตเห็นไหมเราพูดแล้วว่าเป็นเส้นภูเขาเมื่อกี้มันตั้งอย่างเกือบจะ ขนานกับแกนนอนเลยเห็นไหมฮะ ชันมาก ปีนขึ้นเขายากแต่อันนี้มันชันน้อยหมายความว่าความชันมันแทบจะขนานกับแกนนอนถ้าเราเดินขึ้นภูเขานี้แล้วก็ขึ้นง่ายถูกไหม อย่างเงี้ยเมื่อกี้มันเดินขึ้นยากเพราะฉะนั้น หรือให้เราดูสัดส่วน ของการเปลี่ยนแปลงเช่นเนี่ยดูจากช่องเมื่อกี้ เดลต้าของ P เป็นสัดส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปน้อยกว่าเดลต้าของ Q ก็คือปริมาณการซื้อเห็นไหมฮะปริมาณการซื้อเนี่ย Q1 กับมา Q2 เนี่ยมันมากกว่า การเปลี่ยนแปลงของราคา มันมากกว่าการเปลี่ยนแปลงของราคาเพราะฉะนั้น เมื่อเป็นดังนี้แล้วมันจึงทำให้หากราคาเปลี่ยนแปลงเพียงนิดหน่อย อย่างเมื่อสักครู่ที่ทฤษฎีบอกเพียงนิดหน่อยเอง จะทำให้ปริมาณการซื้อเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าราคายกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้เราพูดไปแล้วถ้า ถ้า สินค้าประเภทฟุ่มเฟือย เพิ่มราคานิดหนึ่งเราก็จะไม่ซื้อทันทีเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสินค้าที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต ไม่เหมือนเช่นอาหาร หรือยารักษาโรคเมื่อกี้ที่สักครู่ที่บอกไป เพราะนั้น ตรงนี้ เราเอามาประยุกต์ใช้กับธุรกิจอาหารได้ยังไง ง่ายมากเลย เรารู้อยู่แล้วว่า สินค้าของเรา เป็นประเภทอาหารเป็นสินค้าที่ถูกจัดอยู่ในสินค้าที่มีความต้องการต่อการดำรงชีวิต คือมีความชันมาก มีความยืดหยุ่นน้อย เพราะฉะนั้น การเพิ่มหรือการเปลี่ยนแปลงราคาของเรา ย่อมที่จะทำแล้ว คุ้ม กับ การ ปริมาณการซื้อที่ลดลง เพราะทุกคนเห็นแล้วว่า ต่อให้เรา เพิ่มราคาสินค้า แล้วปริมาณการซื้อก็ยังลดลงแต่ลดลงนิดเดียวเอง เพราะนั้นหากเราเป็นผู้ประกอบการ เราก็สามารถที่จะบอกได้ว่า ปริมาณการซื้อของผู้บริโภคยังอยู่ในช่วงที่เรารับได้ในการเพิ่มราคา เพราะนั้นมันก็จะไปสอดคล้องกับ นโยบายในการกำหนดราคาว่า เมื่อราคาเราถ้าเราจะกำหนดราคาให้แพงขึ้นมาหน่อยเราก็สามารถที่จะ ยอมรับได้ว่ามีผู้บริโภคบางคนที่อาจจะ หายไปบ้างแต่ไม่เป็นไรเรายังอยู่ได้เรายังสามารถที่จะ ตอบได้เรายังสามารถที่จะ ใช้มันได้ อย่างนี้เป็นต้น นะฮะนี่ก็คือ เคล็ดลับของการรู้ความยืดหยุ่นว่าเมื่อมันรู้ความยืดหยุ่นแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะคาดการณ์คาดคะเนได้ว่า ถ้าเราเอาความยืดหยุ่นเหล่านั้นมาใช้ มันจะทำให้สินค้าของเรานั้น เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางแบบไหนถ้าเกิดมีราคาที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางลักษณะนี้ลักษณะนั้นลักษณะโน้น นะหรือถ้าธุรกิจอันไหนเกิดไปเจอ ความยืดหยุ่นแบบสมบูรณ์เมื่อกี้ที่พูดก็คือ ราคาเปลี่ยนแปลงไปมากทำให้ ปริมาณการซื้อเปลี่ยนแปลงไปในสัดส่วนที่มันเท่าๆกันเพราะฉะนั้นสัดส่วนที่มันเท่าๆกันมันจะทำให้ สินค้าเราก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะถ้าราคาของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นในลักษณะแบบนี้ เรายินดีไหมเราสามารถรับได้ไหม เห็นไหมอันนี้คือเคล็ดลับของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความยืดหยุ่นเราจะเห็นว่า ความยืดหยุ่นเนี่ยมันจะซับซ้อนมันจะลึกกว่า demand กับมันจะลึกกว่าตัว demand กับ supply ไปอีก step หนึ่งในขั้นหนึ่งก็คือตรงที่ว่าถ้าเรารู้แค่ demand กับ supply เราจะรู้แค่ปัจจัยที่เขา กำหนด ตัวในการกำหนดซื้อว่าเอ๊ะเขาซื้ออะไรแต่ถ้าเรารู้ความยืดหยุ่นพ่วงเข้าไปด้วยอีกหน่อยหนึ่งเจ้าของหรือผู้ประกอบการเนี่ยรู้เรื่องของความยืดหยุ่นเข้าไปอีกนิดหนึ่งมันจะทำให้เรารู้ว่าอ๋อถ้าเกิดเราลดราคาแบบนี้นะสินค้าเราเป็นลักษณะแบบนี้นะสินค้าเรามีความเป็นแบบนี้นะ มันจะทำให้สินค้าหรือธุรกิจของเราเนี่ยสามารถ ไปได้อีก นะสามารถเอ๊ะแล้วราคาล่ะมันจะเป็นยังไง นะฮะ ทีนี้เส้นอุปสงค์ที่มีความยืดหยุ่นแบบสมบูรณ์ คือเส้นอุปสงค์ที่มีค่าความยืดหยุ่นไม่จำกัดแสดงการเปลี่ยนแปลงของปริมาณ Q นะฮะที่เกิดขึ้นได้ในขณะที่ระดับราคาสินค้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเส้นอุปสงค์เป็นเส้นตรงขนานกับ แกนปริมาณ แสดงถึงระดับราคาที่คงที่ขณะปริมาณสินค้ามีการเปลี่ยนแปลงสินค้าอันได้แก่สินค้าเกษตรเช่นข้าวเปลือกลำไยทุเรียน ราคาหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายในระบบเศรษฐกิจโดยราคามักจะอยู่คงที่ในขณะที่ปริมาณความต้องการเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง นะฮะ มาดูเส้นอุปสงค์ที่มีความยืดหยุ่นแบบสมบูรณ์เป็นเส้นตรงขนานกับแกนปริมาณลักษณะแบบนี้ อันนี้เกี่ยวกับพวกสินค้าเกษตรตรงที่ว่าไม่ว่าคือสินค้าเกษตรเนี่ยมันจะเป็นสินค้าที่ถูกกำหนดโดยราคากลาง ราคาตลาดรัฐบาลส่วนมากจะเป็นผู้กำหนดเราจะสังเกตว่ารัฐบาลชอบออกมาแถลงการนโยบาย ราคายางพาราราคาพืชสวนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมักจะเป็นราคากลางเพราะฉะนั้นเราก็สามารถอนุมานได้ว่า P ตรงนี้เป็นระดับราคาตลาดได้ เห็นไหมฮะเกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะขายกันในระดับราคาตลาด แบบนี้เป็นต้นเพราะถูกควบคุมปริมาณไม่ว่าราคาปีนี้คนอาจจะอยากทานทุเรียนมากหน่อยทุเรียนน้อยหน่อยยังไงราคาก็ถูกกำหนด โดยแกนนี้อยู่แล้ว นะฮะนี่ก็คือลักษณะของ เส้นอุปสงค์ที่มีความยืดหยุ่นแบบสมบูรณ์ที่เป็น เส้นขนานกันกับ แกนนอนในเรื่องของระดับราคาสินค้ายกตัวอย่างไปแล้วว่าเช่นสินค้าเกษตรเป็นต้นนะครับ